ครับวันนี้พี่ม็อบเดกูแห่งการ์ตูนคลับนะฮะ
ครับ
มาทำอะไรครับ
มาซื้อน้ำสภาพน้ำดูไม่ค่อยดีเพราะกินไปแล้ว
จริงๆพี่ม็อบมาก่อนพี่ดูแมนหรือพี่ปาย่เพิ่งมาถึงแต่พี่ม็อบทำอะไรไปแล้วบ้างไหนลองเล่าหน่อย
ใช
เหลาหน่อย
ถ้าเหล่าปุ๊บเราต้องสัญญากันก่อนว่ารีวิวแมนจะไม่ด่ากิน <laughs> คุณ ซื้อน้ำแต่ซื้อน้ำเนี่ยอันนี้บอกไปในตัวเลยได้ไหมว่าซื้อน้ำอ่ะเวลาซื้อน้ำจะสามารถเลือกซอง ที่รองแก้วแบบสุ่มได้อย่างหนึ่งเมื่อซื้อครบ600เนี่ยจะได้เป็นอย่างละอันนี่อันนี้ถ้าซื้อครบ600จะได้ใบหนึ่ง
อืม ครับผม
รู้เรื่องไหมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าซื้อครบทุก
อ่า
400 ได้ส
อ่า
ได้สติกเกอร์ก่อน
ติกเกอร์เพิ่ม แล้วถ้าเกิดว่าซื้อครบไป
600ได้อันนี้
600 ได้ที่
อ่า
ที่รองแก้วอีกอันหนึ่ง
รองแก้วเพิ่มอีกหนึ่ง
พี่ม็อบเอาไม้ให้มิโดริยะ มิโดริยะแห่งป๊อป
แห่งป๊อป
นะเอามิโดริยะเหมือนกันไง
มิโดริยะลายมิโดริยะป๊อปฮะ
เมื่อกี้ 400 ได้สติกเกอร์ 600 ได้ที่รองแก้วเพิ่มแล้วก็ครบทุก 800อ่ะก็คือมีสิทธิ์ลุ้นตัว standee 30 เซนอ่ะอีกหนึ่งอัน
ใช่แต่อันนี้จะต้องเป็นใส่ชื่อนะใส่ชื่อแล้วก็ไปหย่อนในกล่อง
ใช่ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเขาจะจับรางวัลอีกทีนึงแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นใบสะสมแต้มครบทุกๆ250 บาทนะครับก็คือจะมีได้ทั้งตัวโบรไมล์แล้วก็ทั้ง hologram card แต่ว่า hologram card เนี่ยเป็น pre-order นะฮะซึ่งทุกอย่างทั้งหมดนี้เป็นสุ่มหมดเลย
ใช่
แล้วนอกจากจะมีพวกเมนูน้ำ
แต่โบไมเนี่ยได้เลยนะโบไมได้เลย
ฮะ อันนี้ได้เลยมีแค่นี้ที่ pre-order
แต่โฮโลแกรมการ์ดเนี่ยจะต้อง pre-order ซึ่งก็คือเขาจะให้ลงชื่อ
ก็คือ pre-order ก็คือ pre-order
ให้ลงชื่อแล้วก็ให้เบอร์ไว้แล้วก็รอให้บอกรายละเอียดเฉยๆ
ก็คือ pre-order ก็คือ pre-order
อันนี้ก็คือนี่อันนี้อธิบายตัวนี้ก่อนได้ไหมนี่แหละครับเป็นเมนูน้ำถ้า ซื้อน้ำเสร็จก็จะมีสิทธิ์ได้เลือกเป็นที่รองแก้ว1เซตนะครับเลือกเซตใดเซตหนึ่งแล้วก็จะมีของอันนี้เป็นซองสุ่มหมดเลยตามราคาตามป้ายเลย ยกเว้นอันนี้ยกเว้นอันนี้อันนี้ไม่ต้องสุ่มอันนี้เลือกได้เลย3แบบแล้วก็มีแบบนี้อีก2อัน เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็มีกล่อง เราไปดูพี่ริวแมนดีกว่าพี่ริวแมนจะซื้อน้ำอะไรครับ
ดูตรงนี้ให้ดูนี้ก่อน
นี่คือของนี่คือของนี่คือของ ที่มีนี่อันนี้คือซานอะคริลิกที่เป็นแบบสุ่ม
ได้ข่าวว่าน้ำโชโตะหมดแล้วผมไม่อยากได้น้ำโชโตะ
ใช่วันนี้น้ำโชโตะหมดแล้วครับ
น้ำ
นี่นะฮะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมได้ซื้อไปแล้วแล้วผมก็ได้ที่รองแก้วไปแล้วซึ่งผลก็คือไม่ได้เดกุเลยสติกเกอร์ก็ไม่ได้เดกุเลย
สวัสดีครับอุ้ยโหหมดไปนี่แล้ว
น้ำ
เอาสองอันนี้ครับ อันนี้ด้วยก็ได้ครับ
3แก้วเลยเหรอครับ
สามแก้วเลยครับเพราะว่าพวกนี้มันจะได้ลุ้นอะไรใช่ไหมแก้วหนึ่ง
มีที่รองแก้วค่ะหนึ่งแก้วจะได้หนึ่งอันนะคะ แล้วตอนนี้มีสองกลุ่มให้เลือกค่ะคือกลุ่ม
อ๋อ
A กับกลุ่ม B เนาะ
อันนี้เลือกหรือสุ่มอะครับ
สุ่มหมดเลยสุ่มหมดเลย แต่ว่าถ้าพี่ซื้อ3แก้วก็จะมีสิทธิ์ได้3อันใช่ไหมครับแก้วละอันแต่โทกะอยู่แต่ชุด
อ๋อ
B นะชุด A ไม่มีโทกะ
เออคามินาริอยู่ชุดเอนะ
เอาเหรอ
อ๋อ
ก็ได้ค่ะเป็น A 2อันหรือ
เออ
B 1
เอา B สองอัน A หนึ่งอันครับผมขอให้ A หนึ่งเป็นคามินาริ
และอันนี้ไม่เอาเหรอครับพวก stand อะคริลิกไม่สุ่มเหรอฮะ
อ๋ออันนี้และอันนี้ต้องซื้อแยกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
ตอนหนึ่งนะคะ festival หนึ่งเนาะ
ในอย่างละหนึ่งนะครับอันนี้ด้วยสุ่มตรงนี้เหมือนกัน
ใช่อันนี้ก็เป็นเข็มกลัดสุ่มเหมือนกัน
เอามาให้หมดเลยครับสี่อันนี้หนึ่งสุ่มเลยครับ
<laughs> ส่งใบสะสมแต้มให้เขาด้วยนะ
อันนี้ใบสะสมแต้มใช่ไหมฮะ
แล้วบ่นว่าผมซื้อเยอะนะครับรีวิวแมนซื้อเยอะกว่าอีกครับ ได้เวลาที่คุณจะได้หยิบสุ่มแล้วครับ
เราได้ feel ญี่ปุ่นมากเลยฮะครับแล้วจะได้เชิญ
สุ่มเร็วๆครับข้างหลังต่อแถวยาวมากครับ <laughs> โบไม้กับสติกเกอร์เอาโบไม้ได้2อันเลยเนี่ย นี่นะครับ เต็มมือเต็มไม้ไปหมดแล้วครับ
ครับอันนี้เป็นน้ำ ของคุณโอมุระจริงๆพวกนี้เนี่ยคือเป็นตัวละครที่ เคยพากย์มาของทูโฟยู เรามาชิมกัน
ตอนนี้ผมสนใจอีกคนนึงครับอีกคนกำลังสุ่มอยู่
แต่ถ้าเวอร์ชันการ์ตูนคลับจะเป็นพี่บอส
พี่บอส
ถ้าเป็นเวอร์ชันป๊อปจะเป็นพี่จิ๊บ
เดกูปะเนี่ยเดกูปะเนี่ย เฮ้ยเดกูหน่อยนะ
อ๋อมันก็
หุยได้โอเวอร์ฮอล ขอแพนหน่อยขอแพนหน่อยพอดีคุณก้าวเฉลิมพลเขาไม่แล้วใจครับเขาไปซื้อมาอีกแก้วหนึ่งแล้วเขาก็สุ่มอีกรอบหนึ่งครับ
ตลาด
กลับมาที่
กลับมาที่ตรงนี้ฮะ
ตรงนี้ครับ
มันก็คือโคล่าฮะแต่ว่าข้างใต้มันจะมีเหมือนเยลลี่นะ
ฮะเหมือนกันนี่ของเดกูก็เป็นแต่มันไม่มีสภาพแล้วของเดกูข้างล่างเป็นเยลลี่น่าจะเป็นสตรอเบอรี่มั้งสีแดง
นี่เป็นเยลลี่ส่วนด้านบนนะด้านบนจับภาพด้านบน
จริงๆเป็นไอติมเป็นลูกเลยครับไอติมรสชาติอะไรครับ
ช็อกโกแลตนะ
อ๋อแต่ว่าตอนนี้สภาพไอติมมันจะเหลวๆหน่อย
แต่ผมก็รู้ว่าช็อกโกแลตกับโคล่าเนี่ยมัน ไปด้วยกันได้
มันคนละทางใช่ไหมมันคนละทางใช่ไหม
แต่ก็ได้อยู่ฮะ มิริโอ
นี่น่ารัก
เดี๋ยวให้ดูมิริโอ
ไม่รู้ดูนี้ก่อนอันนี้น่ารัก
น้ำโทกะน้ำโทกะเดี๋ยวรอชิมเดี๋ยวรอเขาถ่ายรูปแล้วจะรอชิม อันนี้เป็นมิริโอฮะกระแถงคุกกี้หน้ามิริโอซึ่งจริงๆหน้าเนี่ยหน้ามันเป็นสติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่กับ
ซอง
ซองซึ่งตัวคุกกี้ไม่ได้มีหน้านะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่
แล้วก็เป็นชาร้อน
อันนี้เป็นชาร้อนที่มีตาทำไมถึงเป็นผีเสื้อครับ
ของอันเนี้ยครับของตัวลมอ่ะ
อ๋อน้องก็เป็นชามะลิก็เป็นรสชาติของชามะลิไม่ได้มีอะไร
คุณพูดอะไรครับเนี่ย ชามะลิก็เป็นรสชาติของชามะลิก็ใช่สิครับ
ไม่เผื่อมันจะมีความแปลกกว่าที่อื่นไงที่พิเศษคือเขามีคุกกี้หน้ามิริโอแค่นั้นเองนี่อย่างที่บอกว่าเห็นไหมมันจะเป็นคุกกี้ธรรมดาส่วนหน้าน้อง จะอยู่ในซอง
โหหน้าน้องกลมมากครับไม่ใช่หน้าคุกกี้ครับหน้ารีวิวแมนครับ
นี่ซึ่งเวอร์ชันพ็อปเขาภาพเป็นตัวนี้ด้วยหน้าอันนี้คือการ cast จากหน้า เราก็เลยให้เขาภาพเป็นคุกกี้
อ๋อ
เกี่ยววะ ไม่น่าเกี่ยว
ให้คุกกี้ทำนายกัน
เมื่อกินคุกกี้มิริโอกับน้ำชาแล้วมันช่างเข้ากันมากเลยครับกลิ่นของน้ำชาเนี่ยมันไปตีกับกลิ่นคุกกี้ที่อบอวลอยู่ในปาก แล้วเราจะสัมผัสถึงมิริโอ มันจะมีมิริโออยู่ข้างใน
มีอยู่ในน่ากลัวว่ะ
มิริโอที่สามารถทะลุสิ่งใดได้ครับทะลุไปอยู่ในร่างกายเรา
มันคอหอยแล้วออกมา
ชามะลิสลับกับโค้กผมจะท้องเสียไหมครับเนี่ย ผมกินสับ
อันนี้จะไปโทษที่ร้านก็ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องโทษคนกิน
ใช่ครับผมยังไม่ได้ชิมโทกะเลยนะฮะเป็นยังไงฮะน้ำโทกะและทวาย
มันอร่อยครับมันเปรี้ยวๆหวานๆนะมันจะมีความเป็นสับปะรดอยู่นะแล้วก็ใช่สับปะรด <laughs> ครีมเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวๆของซอสอยู่ ความอร่อย ที่ลงตัวกัน
และนี่คือของที่ได้มาครับจริงๆเรามีถ่ายไว้ที่งานแหละแต่ว่ามันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยทำให้ภาพออกมาไม่ค่อยโอเคเราก็เลยมาถ่ายตรงนี้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับนี่คือโบรไมที่ได้มานะครับพามเป็นมิโดริยะกับออไมนะฮะ not for sale ด้วยนะครับนี่ไม่มีขายนะเฉพาะงาน Anime Cafe เลยนะครับผมอันนี้ไม่มีอะไร นะครับภาพจากซีซั่น4ฮะ อีเวนต์นี้เป็นซีซั่น4หมดเลยนะฮะนี่นะครับ ชอบมากเลยกินปลาหมึกก็ใช้พลังปลาหมึกได้ <laughs> นะฮะ ต่อมาครับที่รองแก้วได้อะไรมาบ้างมาดูสิ นี่แฟตกัมครับผมนี่นะฮะ อุรารากะโอชาโก นี่นักเรียน UA ครับเคียวกะจังจิโร่เคียวกะนะฮะ งานโรงเรียนนี่อันนี้มาเป็นวงเลยนะครับนี่คามินาริเงี้ยเว เว <laughs> บาคุโกและโทโคยามิครับผมอันนี้ก็มาเป็นคู่เหมือนกันนะฮะพี่ดูแมนชอบคนนี้ยาโอโยโรสึ <laughs> นะครับ ต่อมาฮะมาดูในส่วนของเข็มกลัดได้อะไรมาบ้างได้เหมือนกันเลยฮะคิริชิมะเอจิโร่นะฮะนี่อันนี้เป็นแบบแข็ง นะครับนี่ ยูนิฟอร์มชุดนักเรียนนะฮะอันนี้เป็นแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนี่นะฮะเนื้อสัมผัสไม่เหมือนกันนะ นุ่มนิ่มนิ่มนะครับผมก็เป็นคิริชิมะอิจิโร่แต่เป็นร่างใส่ชุดของฮีโร่นั่นเองฮะ นี่นะครับ ต่อมาฮะดูสติกเกอร์ก่อนดีกว่า มีสติกเกอร์ก่อน นี่สติกเกอร์ที่ได้ทไวส์นะฮะตัวนี้ตัวละครนี้ตลกดีนะครับเขาชอบพูดย้อนแย้งในตัวเองแบบสมมติหอมจังเลยแล้วก็แบบเหม็นมากหรือเหม็นจังเลยหอมจังอะไรเงี้ย <laughs> นะฮะตัวนี้เซอร์ไนท์อายนะครับผม อันนี้แฟตกัมอีกแล้วนะครับรู้สึกมีดวงกับทีมนี้มากเลยเนี่ยทีมแฟตกัมคริชิมะแล้วก็ตัวเนี้ย <laughs> ตัวเนี้ยนะฮะ เพราะว่าเนี่ย stand อะคริลิกก็ได้แฟตกัมนะครับผม นี่นะฮะพร้อมฐานเขา เดี๋ยวไว้ประกอบให้ดูนะ ดูทีละตัวก่อนอันนี้ได้คิริชิมะเหมือนกันนะผม แล้วก็ standee ของเขานะฮะ มันมีด้วยนะนี่ด้วยนะไว้พวงไว้ห้อยๆนะครับร้อยด้านบนนี้นะครับ แล้วก็นี่ไงตัวนี้ไงเห็นไหมบอกแล้วมาเป็นทีมเนี่ยอันเนี้ยสามอันเนี้ยโดยเฉพาะสามอันเนี้ยได้แบบได้เป็นทีมเป๊ะเลยอะนะครับเนี่ย <laughs> เป็นทีมเขาเลยถ้าใครดูเมะซีซั่น4แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับซีซั่น4ภาคไทยเราจะรอสักประเดี๋ยวหนึ่งนะครับผมตอนนี้ดู1 2 3ไปก่อนทาง LINE TV ได้เลยนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวประกอบให้ดู นี่ครับประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครบทีมเลยแต่พี่แมนไม่ได้ใส่นี่นะฮะนี่ตัวค้อนตัวนี้ไม่ได้ใส่นะครับอยากตั้งโชว์แบบนี้มากกว่านี่แฟตกัมครับอามาจิกิหรือซันอิเตอร์คิริชิมะหรือเรดไรออดครับผมนี่ว้าน่ารักอ่ะโอ้ยครบทีมเลย อย่างที่เห็นวันนี้เราก็ได้มาพาไปชมบรรยากาศอนิเมะคาเฟ่นะครับที่ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของ
อ่า My Hero Academia
และซึ่งตอนนี้ My Hero Academia มีฉายทั้ง LINE TV
ใช่
และ Top
ท็อป
นะครับหรือว่าซับไทยก็จะมี Netflix ก็มีนะครับผม
Netflix ก็มี
ไปดูได้แต่แนะนำดูภาคไทย
อ่า
<laughs> เพราะว่าพวกเราภาค
ใช่ครับ
<laughs> ครับผมอาจจะไงไปดูได้นะครับ
ตั้งใจกันอย่างรุนแรง
ครับผมก็อันนี้เป็นซีซั่น4ซึ่งเดี๋ยวมาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมยังไงถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์พี่แมนด้วยนะครับใครไม่ได้กดติดตามหรือ subscribe ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้
กดกระดิ่งกิ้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 ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ